สวัสดีค่ะ นุกนะคะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นุกมาอัปเดตรถสวยๆเข้าใหม่กันอีกหนึ่งคันนะคะ วันนี้แนะนำเลย Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ E Plus นะคะ โฉมปี สองพันสิบแปด เกียร์ออโต้ กับเลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ เข้ามาใหม่สดๆร้อนๆได้สีดำเลยนะคะ ใครที่รอตัว E Plus อยู่คันนี้ไม่ควรพลาดนะคะ รถสวยไมล์น้อยสภาพดีเกรด A แน่นอนนะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ รายละเอียดตัวรถคันนี้เป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ตัวออปชั่นตัว E Plus นะคะ ไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้เลย มีไฟ Daytime Running Light ให้ครบนะคะ ส่วนกระจังหน้าเป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็ตัดด้วยขอบโครเมียมนะคะ ก็จะเป็นสเปคเดิมจากโรงงานเลย มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบนี้นะคะ สีบางเดิมแน่นอนนะคะ เดิมๆจากโรงงานสีดำนะคะ สวยดุดัน สวยหรูดูดีนะคะ ใช้แล้วดูภูมิฐานแน่นอนนะคะ คันนี้สภาพดีมากๆ ใครที่ชอบนะ คันนี้เชียร์เลยนะคะ สภาพดีจริงๆนะคะ มาพร้อมกับแม็กอัลลอยตัวนี้จะเป็นแม็กสเปคเดิมโรงงานขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของยางจะได้เป็นยางปีเดียวกับตัวรถเลยปี สองพันสิบแปด นะคะ อันนี้ยางติดรถเลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครสนใจคันนี้ไม่ต้องกังวลเลย เดี๋ยวเรื่องยางนุกดูแลให้นะคะ สภาพสวยเลย นี่ โครงสร้างนะคะมาเดิมๆ มั่นใจได้เลยนะคะ ไม่มีชนหนักกับสีเป็นเครื่องจมน้ำแน่นอน บันไดข้างอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบนี้นะคะ เหลี่ยมมุมสันรถเห็นชัดเจนนะคะ คมชัดแน่นอนนะคะ นี่ ประวัติดีแน่นอนนะคะ โลโก้มาครบหมดนะคะ กระจกข้างเป็นโครเมียมเรียบร้อย ปรับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้พร้อม แล้วก็ติดฟิล์มมาแล้วรอบคันนะคะ คันนี้เดี๋ยวขัดสีทำความสะอาดอีกนิดหนึ่งนะคะ รถจะเงากว่านี้เยอะมากๆนะคะ นี่ กระจกมาเดิมๆนะคะ ลูกค้าดูได้เลย กระจกมาเดิมๆ นี่ เดี๋ยวมาดูด้านในกัน ภายในคันนี้นะคะ เป็นโทนสีดำ ให้ดูเลขไมล์กันก่อนเลยนะคะ รถปี สิบแปด นะคะ คันนี้ไมล์น้อยด้วย ไมล์วิ่ง เก้าหมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ ถือว่าใช้งานน้อยเลย พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชัน เชื่อมต่อบลูทูธรับสายเข้าออกได้หมดนะคะ ไม่มีช้ำแบบนี้เลย ไม่มีสึกหรอนะคะ คอนโซลรถไม่มีช้ำนะคะ มาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนจอเดิมจากโรงงานพร้อมกล้องถอยในตัวนะคะ สัมผัสไวมากแน่นอนนะคะ มาพร้อมกับแอร์ปรับอนาล็อกนะคะ ได้เกียร์ออโต้ ขับขี่คล่องตัวขับสบายแน่นอนนะคะ นี่ด้านบนยังไม่ได้แกะถุงพลาสติกเลยนะคะ รถสภาพดีมากๆ เช็คประวัติศูนย์ได้นะคะ เบาะไม่มีช้ำตัวนี้จะเป็นเบาะผ้านะคะ สเปคเดิมจากโรงงานเลย ไม่มีช้ำไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะ ไม่มียับเลยนะคะ ถือว่าใช้งานน้อยจริงๆนะคะ โครงสร้างตัวรถมาเดิมๆลูกค้าดูได้เลย วันนี้แสงอาจจะมืดนิดนึงนะ วันนี้นุกมารีวิวแต่เช้าเลยนะคะ น็อตไม่มีแกะไม่มีไขเลย ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจนะคะ มาดูรถจริงก่อนได้นะคะ มาลองขับก่อนได้ มั่นใจได้เลยคันนี้ถูกใจตรงปกแน่นอนนะคะ สภาพดีมากๆ ภายในกว้างนั่งสบายแบบนี้เลย เบาะนะคะ ไม่มีช้ำนะคะ ไม่มีแตกไม่มีขาดเลย นี่ สภาพใหม่มากๆนะคะ มีงบอยู่ประมาณ ห้าแสน กลางๆนะ อยากจัดสี่ประตูยกสูง จัดได้เลยนะคะ คันนี้คุ้มแน่นอน นี่ แม็กยางทั้งสี่เส้นนะคะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ดูนะคะ นี่โครงสร้างมาเดิมๆ สติกเกอร์ Prerunner มาครบหมดนะคะ ตัวโลโก้รถมาครบหมด สีมาเดิมๆจากโรงงานกันชนท้ายอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบนี้นะคะ โลโก้มาครบหมดนะคะ มีกล้องถอยอยู่ตรงนี้นะคะ เดิมแท้โรงงานแน่นอน ให้ดูกระบะ liner นิดหนึ่ง นี่ มีใบไม้ด้วย มาแต่เช้านะคะวันนี้ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ บอกเลยไม่ผิดหวังแน่นอนกับคันนี้นะคะ ด้านหลังนะคะร่องรอยการใช้งานน้อยนะคะ แต่มีค่าฝุ่นอะไรนิดหน่อย อันนี้เดี๋ยวทำสปาให้ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ สภาพสวยแน่นอนไม่มีการบรรทุกหนักร่องรอยขีดข่วนร่องรอยการใช้งานน้อยมากนะคะ ลูกค้าไปใช้งานต่อยอดได้ยาวๆเลย ถ้าเน้นไปใช้งานนะนุกบอกเลยว่าคุ้มมากนะคะโตโยต้าอึดถึกทนอยู่แล้วนะคะ นี่คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เครื่องยนต์ จี ดี Asian Boost นะคะ ก็เป็นเครื่องยนต์ที่ทนอยู่แล้วนะคะ ช่วงล่างก็ประมาณนี้นะคะ สวยๆ คลีนๆ สนใจแวะมาดูรถจริงได้เลย บอดี้ตัวรถสวยๆ แบบนี้นะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน นี่ คันนี้นะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ แรกเข้า ใครที่รอสีดำนะคะ จัดให้ไวเลยคันนี้ มาไวไปไวแน่นอน รอบที่แล้วก็อยู่ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ไปแล้วนะคะ วันนี้เข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งคันสีดำนะคะ ใครรอสีดำรีบจัดเลยนะคะ นี่โครงสร้างมาเดิมๆแน่นอน คอนโซลรถไม่มีช้ำนะคะ นี่คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน แม็กยางทั้งสี่เส้นนะคะ สวยๆแบบนี้เลย สองจุดสี่ E Plus ปี สองพันสิบแปด นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบอดี้ตัวรถรอบๆคัน เดี๋ยวพามาดูรายละเอียดเครื่องยนต์รถคันนี้กันเลยค่ะ มาดูรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะ คันนี้ลูกค้าจะได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ จี ดี Asian Boost นะคะ Super Power หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ เป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวบล็อกเดียวกับตัว Fortuner เลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าอึดถึกทนแน่นอนใช้ไปยาวๆคุ้มๆได้เลย เครื่องเดิมเกียร์เดิมล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ การันตีให้เลยนะคะน็อตไม่มีแกะไม่มีไขดูได้เลยของเรารับรถเข้ามารถทุกคันนะคะ เช็คประวัติได้หมดนะคะ ไม่มีดัดแปลง ไม่มีเปลี่ยนเครื่องยนต์ ตรวจสอบเช็คได้หมดนะคะ นี่ฝากระโปรงมาเดิมๆเลยเมคอาร์ตมาครบนะคะ ตาปั๊มที่ฝากระโปรงมาครบหมดนะคะ นี่ระบบเบรก เอ บี เอส มาครบจุดแต้มสีจากโรงงานมาครบทุกจุดนะคะคานหน้ามาเดิมตรง ไม่มีคดงอนะคะ ดูได้เลย สภาพคลีนคีนนะคะ เครื่องแห้งๆไม่มีเยิ้มนะคะ แบบนี้เลย คุ้มแน่นอน เพจรถนะคะ อยู่ตรงนี้ระบุปีผลิตชัดเจนปี สองพันสิบแปด นะคะ เลขเครื่องเลขถังตรงโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สติกเกอร์มอกโรงงานมาครบหมดนะคะ นี่ให้ดูใกล้ๆเลยน็อตไม่มีแกะนะคะสำหรับตัวเครื่องยนต์นะคะ ฝากระโปรงมาเดิมๆ เมคอาร์ตมาครบนะคะ แผงกันความร้อนมาครบ ไม่มีขาดไม่มียุ่ยนะคะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ นี่สติกเกอร์โรงงานมาครบนะคะ เมคอาร์ตมาครบสภาพดีมากๆ ลูกค้าซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ช่วงนี้ใกล้สงกรานต์แล้วนะคะ ใครที่หารถกลับบ้านช่วงสงกรานต์รีบมาจัดไฟแนนซ์เลยนะคะ เพราะว่าเดือนนี้ธนาคารวันหยุดเยอะนะคะ วันหยุดเยอะกลัวอนุมัติไม่ทันนะคะ ใครที่หารถไว้ใช้งานช่วงสงกรานต์รีบมาจัดเลยวันนี้นะคะ วันนี้พรุ่งนี้รีบมาจัดเลยนะคะ อนุมัติไวทันใจทันใช้แน่นอนนะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าประวัติเครดิตดีนะคะ ออกรถวันนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะ จัดได้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าเครดิตดีเข้าเงื่อนไขนะคะ จัดได้เลยนะคะ ขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะ กว่าจะเริ่มผ่อนก็อีก เก้าสิบ วันไปเลยนะคะ คุ้มแน่นอนนะคะ ได้เอารถไปใช้ไปเที่ยวกันนะคะ ช่วงสงกรานต์กลับบ้านหาครอบครัวนะคะ แล้วก็กระบะตอนนี้ขายดีมากนะคะ ลูกค้ามีแผนเอารถไปเล่นน้ำกันเยอะนะคะ กระบะช่วงนี้ขายดีมาก ใครที่หากระบะไว้ใช้งานนะคะ ยังเลือกไม่ถูกตัดสินใจไม่ได้นะคะ ติดต่อหานุกได้เลย ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก นะคะ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก เบอร์นี้แอดไลน์ได้เลยนะคะ อยากดูรายละเอียดรถคันไหนเพิ่มเติม เลขการผ่อนการจัดไฟแนนซ์หรือตั้งงบไว้ประมาณเท่าไหร่นะคะ อยากผ่อนเท่าไหร่ปรึกษากันได้นะคะ เดี๋ยวนุกส่งข้อมูลรถให้ดูนะคะ เพราะบางทีรถในสต็อกเรามีเยอะนะคะ แล้วก็รีวิวไม่ทันรีวิวไม่หมด เพราะว่ารถเยอะจริงๆนะคะ ก็มีคันไหนที่น่าสนใจนุกจะรีวิวเพิ่มเติมให้หรือว่าส่งข้อมูลไปทางไลน์ให้นะคะ ถ้าลูกค้าอยากปรึกษาในเรื่องของการออกรถตั้งเรทผ่อนไว้ประมาณเท่าไหร่ยังไง ลองปรึกษาพูดคุยกันได้ เดี๋ยวนุกส่งรายละเอียดรถเพิ่มเติมให้ดูนะคะ แล้วก็ ฝากไว้อีกเรื่องหนึ่งนะคะ รับเทิร์นรถด้วยนะคะ รับเทิร์นรถเก่าเผื่อลูกค้าท่านไหนนะคะ มีรถที่ใช้อยู่แล้วนะคะ อยากจะเปลี่ยนรถ ใหม่ใหม่ขึ้น หรือว่าอยากเปลี่ยนเป็นรถที่ใหญ่ขึ้นนะคะ เทิร์นได้ถ้าลูกค้า รถลูกค้าเนี่ยเข้าเงื่อนไขนะคะ ไม่มีชนหนักกับสีเป็นเครื่อง เรารับซื้อทุกกรณีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถปีลึกๆนะคะ ลองปรึกษาพูดคุยกันได้นะคะ ก็มาเทิร์นได้นะคะ แลกเปลี่ยนกันได้นะวันนี้ก็ฝากสำหรับ Revo สองจุดสี่ E Plus คันนี้ไว้ด้วย ย้ำราคาย้ำรุ่นกันอีกทีหนึ่งนะคะ คันนี้ Revo สองจุดสี่ E Plus นะคะ สี่ประตู Prerunner โฉมปี สองพันสิบแปด เลขไมล์เก้าหมื่นกว่าโลในราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจรถคันนี้นะคะ รีบติดต่อเข้ามาย้ำเบอร์อีกที ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก นะคะ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ วันนี้นะคะก็ฝากสำหรับคันนี้ไว้ด้วยแล้วสุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ กดติดตามไว้ด้วย เดี๋ยวเวลามีรถเข้าใหม่สวยๆเนี่ยลูกค้าจะได้ไม่พลาดการอัปเดตนะคะ วันนี้ฝาก Revo คันนี้ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ